จากหมูกระทะสู่มิตรภาพข้ามโลก เมื่อวันเกิดของฝรั่งกลายเป็นเรื่องราวอบอุ่นกลางร้านเล็กๆ ในเมืองไทยความประทับใจที่ไม่มีวันลืม ใครจะไปคิดล่ะว่าทริปมาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้จะกลายเป็นหนึ่งในความทรงจำที่อบอุ่นหัวใจที่สุดของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่ง เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อกลุ่มเพื่อนนักเดินทางจากหลายประเทศนัดกันมาเที่ยวเมืองไทย พวกเขาเลือกจังหวัดหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยและผู้คนใจดีแน่นอนว่า หมูกระทะ คือหนึ่งในเป้าหมายที่พลาดไม่ได้พวกเขาเลือกร้านหมูกระทะในบรรยากาศท้องถิ่นแท้ๆ ไม่ได้หรูหราแต่มีเสน่ห์แบบไทยแท้เต็มเปี่ยม แต่แล้วเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับหมูกระทะร้อนๆ เสียงเพลง Happy Birthday ก็ดังขึ้น พนักงานเดินออกมาพร้อมเค้กก้อนโตมีเทียนเล็กๆ และช่อดอกไม้น่ารักน่ารักเครื่องดนตรีผสมผสานแบบจัดเต็มทุกคนในร้านหันมาร้องเพลงพร้อมกันทั้งฝรั่งทั้งคนไทยกลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นยิ่งกว่าหม้อหมูกระทะตรงหน้าเสียอีก เจ้าของวันเกิดหนุ่มชาวอังกฤษชื่อไมเคิลถึงกับตาแดงและเอ่ยว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครจำวันเกิดผมได้ในระหว่างที่เดินทางขอบคุณมาก ประเทศไทยอบอุ่นจริงๆ ทั้งคนทั้งใจ ไม่ใช่แค่ไมเคิลแต่เพื่อนๆของเขาก็ประทับใจไม่แพ้กันพวกเขาถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มาเมืองไทยไม่เคยผิดหวังเลย คอมเมนต์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ฉันเคยมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ยังประทับใจเหมือนเดิมคนไทยมีน้ำใจและใส่ใจในรายละเอียดเสมออ่านเรื่องนี้แล้วน้ำตาเกือบไหลเลยค่ะซึ้งใจแทนเพื่อนของคุณไมเคิลจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยคือประเทศเดียวที่ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านแม้จะไกลบ้านแค่ไหนก็ตามเรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดนี่สุดยอด จริงๆ ไม่ใช่แค่หมูกระทะที่อร่อยแต่ใจของคนไทยที่น่ารักต่างหากที่ทำให้ผมหลงรักที่นี่ ความคิดเห็นถัดมา ฉันนึกไม่ออกเลยว่าในประเทศอื่นจะมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคนไทยมีความเอื้อเฟื้ออย่างเหลือเชื่อ ขนาดไม่ใช่คนในครอบครัวยังสามารถทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกอบอุ่นได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นถัดมา ผมกำลังวางแผนมาเที่ยวเมืองไทยปลายปีนี้พอได้อ่านเรื่องนี้ยิ่งทำให้ผมอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวเองเลยครับ ขอแค่ได้เจอหมูกระทะแล้ว มีคนร้องเพลงวันเกิดให้ผมคงน้ำตาไหลแน่ๆ ความคิดเห็นถัดมา ฉันชอบการที่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในไทย สามารถกลายเป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ได้อ่านแล้วหัวใจพองโตเลยค่ะคนไทยใจดีจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยกินหมูกระทะครั้งหนึ่งที่เชียงใหม่สนุกมาก แต่ยังไม่เคยโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดแบบนี้เลยครับ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะลองไปในวันเกิดตัวเองบ้างเผื่อโชคดีแบบไมเคิล ความคิดเห็นถัดมา แค่เรื่องเล่าก็ทำให้ฉันยิ้มได้ทั้งวันและประเทศไทย คือประเทศที่มีเสน่ห์จากความอบอุ่นของคนไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว ความคิดเห็นถัดมา ผมว่าความพิเศษของประเทศไทย คือความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้คนต่างชาติเหมือนผมถึงรักที่จะกลับไปเยี่ยมอีกครั้งแล้วครั้งเล่า ความคิดเห็นถัดมา เมืองไทยให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัวเลยค่ะไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือสถานที่แห่งความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจริง ความคิดเห็นถัดมา สิ่งที่เกิดขึ้นในร้านหมูกระทะอาจดูเรียบง่าย แต่กลับมีพลังมากอ่านแล้วรู้สึกได้ถึงความจริงใจของคนไทยอยากไปสัมผัสบรรยากาศนั้นด้วยตัวเองบ้างแล้วครับ ความคิดเห็นถัดมา ผมเคยเดินทางมาในหลายประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยแตกต่างจริง ๆ คือ หัวใจของคนที่นี่เรื่องเล่าเกี่ยวกับวันเกิดในร้านหมูกระทะนี้ทำให้ผมยิ้มไม่หุบเลยครับ คนไทยไม่ได้แค่เป็นมิตรแต่ยังใส่ใจและมีน้ำใจเหลือเกิน ผมคิดว่าทุกคนควรมาเที่ยวเมืองไทยสักครั้งในชีวิต ความคิดเห็นถัดมา ประทับใจมากค่ะ ตอนฉันมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกก็รู้สึกถึงความอบอุ่นแบบนี้เหมือนกันร้านเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่มันคือความรู้สึกจริง ๆ ที่ยากจะลืมประเทศไทย คือประเทศที่ทำให้คนรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านถึงแม้จะไม่ใช่บ้านของเรา ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยเห็นประเทศไหนที่คนในร้านอาหารจะลุกขึ้นมาช่วยกันร้องเพลงวันเกิดให้ลูกค้าที่ไม่รู้จักมาก่อนเรื่องแบบนี้เกิดได้ในประเทศไทยเท่านั้นครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเมืองไทยไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวสวยงาม แต่เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความรักและมิตรภาพ ความคิดเห็นถัดมา มันน่ารักมากครับอ่านแล้วหัวใจอบอุ่นขึ้นมาทันทีประเทศไทย มีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครความเป็นกันเองของคนที่นี่มันเข้าถึงใจจริง ๆ ผมเคยไปกินหมูกระทะที่เชียงใหม่แล้วเจ้าของร้านก็พูดคุยอย่างเป็นมิตรมากรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าแค่ลูกค้า ความคิดเห็นถัดมา ฉันน้ำตาคลอเลยค่ะอ่านแล้วรู้สึกเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยความสุขเล็ก ๆ ที่กลายเป็นความทรงจำอันยิ่งใหญ่แบบนี้ทำให้ฉันคิดถึงเมืองไทยสุดๆ ฉันเคยไปกินหมูกระทะกับเพื่อนคนไทยแล้วทุกคนก็แบ่งปันกันเหมือนครอบครัวมันพิเศษมากๆ ความคิดเห็นถัดมา เรื่องนี้มันทำให้ผมอยากจองตั๋วไปไทยเดี๋ยวนี้เลยครับ ผมว่าประสบการณ์ที่ดีของนักท่องเที่ยว ไม่ได้มาจากโรงแรมหรูหรือสถานที่ท่องเที่ยวดัง ๆ แต่มาจากความรู้สึกที่ได้รับจากคนในท้องถิ่นและประเทศไทยก็มีสิ่งนั้นอยู่เต็มเปี่ยม ความคิดเห็นถัดมา เรื่องแบบนี้แหละที่ทำให้ฉันหลงรักเมืองไทย ฉันเคยเดินทางคนเดียวที่กรุงเทพแล้ว มีคนแปลกหน้าช่วยบอกทางแบบยิ้มแย้ม เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้แหละที่สร้างความทรงจำอันมีค่าจริง ๆ และเรื่องวันเกิดที่ร้านหมูกระทะนี้ก็น่ารักมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมไปเที่ยวเมืองไทยเมื่อปีที่แล้ว และสิ่งที่ผมยังพูดถึงจนทุกวันนี้ไม่ใช่ทะเลหรือว่าแต่คือ คนไทย เรื่องนี้ยืนยันสิ่งที่ผมรู้สึกได้เป็นอย่างดีคนไทยมีน้ำใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผมไม่แปลกใจเลยที่มีเซอร์ไพรส์วันเกิดเกิดขึ้นในร้านธรรมดาธรรมดา ความคิดเห็นถัดมา ประเทศไทยคือสถานที่ที่ทำให้คนรู้สึกมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนท้องถิ่น ฉันรักที่คนไทยให้ความสำคัญกับการแบ่งปันความสุขและเรื่องวันเกิดนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่สวยงามมาก ความคิดเห็นถัดมา ผมว่าความประทับใจที่ดีที่สุดมักไม่ใช่สิ่งที่แพงที่สุด แต่เป็นช่วงเวลาที่จริงใจที่สุดและเมืองไทยมอบช่วงเวลาแบบนั้นให้กับนักเดินทางทุกคน เรื่องนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าทำไมคนทั่วโลกถึงรักประเทศไทย